ดีครับ วันนี้ผมชัยเพชรยนต์นะครับ มีรถดีๆ สวยๆ มานำเสนอกันนะครับ มากันเป็นคาราวานเลยนะครับผมนี่เลยครับ มาพบกับ Isuzu MU-X นะครับ ปี สองพันสิบหก ตัว หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะครับ ดี วี ดี ด้วยนะครับ ตอนนี้เข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ของเรามาเป็นฝูงเลยนะครับ นี่นะครับ สีขาวสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับ เป็นรถใช้ในหน่วยงานราชการนะครับ หมดสัญญาเช่านะฮะ บริษัทเพชรยนต์เรานะครับ ประมูลเข้ามาให้ท่านมาเป็นล็อตเลยนะครับ ท่านที่สนใจมองหารถกระบะนะครับ Isuzu MU-X รถครอบครัวสวยๆแบบนี้นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟ daylight ด้วยนะฮะผม สวยๆแบบนี้นะครับ ล้อแม็กอลลอยแท้จากศูนย์เลยนะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่านะ Isuzu MU-X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะครับ จอ ดี วี ดี สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ สีขาวนะครับ เป็นขาวมุกนะครับผม ตอนนี้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรามี สิบ กว่าคันนะครับ นี่แค่ให้ดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ เพียงแค่ สาม คันเท่านั้นเองนะฮะ ให้ชมกันก่อนนะครับ สวยๆแบบนี้ ใครที่มองหาอยู่นะครับ รถครอบครัวนะครับ สวยๆ ราคาประหยัดนะฮะ ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท ลูกค้าสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ปี สองพันสิบหก นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ มาเป็นฝูงเลยนะครับผม วันนี้ผมมีตัวอย่างให้ดู สาม คันก่อนนะครับ สวยๆแบบนี้สีขาวมุกนะครับผม ตอนนี้เหลือไม่มากแล้วนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ เข้ามาชมรถตัวจริงกันได้เลยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะครับผม หรือโทรติดต่อถามทางกับผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง สาม นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง สาม นะครับผม เข้ามาชมตัวจริงกันได้เลยนะครับ สอบถามทางก็โทรหาผมได้เลยนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์กันทุกคันนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีเครดิต หรือไม่มีเครดิตนะครับ เราสามารถจัดให้คุณแบบฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับผม สนใจนะครับ มองหารถแบบนี้นะฮะ สอบถามกันเข้ามาโทรเข้ามากันได้เลยนะครับ หรือจะเข้ามาชมรถตัวจริงก็ได้นะครับ ที่บริษัทกันเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ จะได้ชมคลิปต่อไปของผมในวันข้างหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ